คุณพนิดาต้องดูข่าวนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้เราได้รับฟังจากทางตำรวจและทางฝั่งเฮียไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ค่ะเราจะมารับฟังอีกมุมจากคุณชินวุฒิหรือว่าที่คนรู้จักกันในชื่อคุณราเชนค่ะ
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสสามมีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม คุ้มกว่าเดิมเพิ่มปริมาณ
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
มานะแมน จัดโปรสุดปัง หกสิบเก้า บาทตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ถึง สิบแปด กันยายนนี้เท่านั้น มานะแมน หกสิบเก้า บาท วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ขนมปังลาวานมสดฮอกไกโดครับ โอ้โห
นี่มี
มันหนักมือมันมีน้ำหนักเขาเรียกอะไรฮะเรียกอะไร
ฉีดไป
เยอะมากเยอะเยอะ ดูทีวี
กดสามสิบสาม
ดูมือถือกดสาม plus
ช่วยคิดไอเดียโฆษณาตอกกี้ตอกกี้ให้พี่หน่อยสิ
ได้
ตอกกี้มาแล้วครับและเดี๋ยวครับขนมรสใหม่ตอกกี้ห่อไซส์ใหญ่เฟี้ยวเกินไปขนมอบกรอบตอกกี้อร่อยต้องมอบกินจนหอบกรอบยกตี
กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง
อยากมาม่า
ก็มาม่าดิอยากมาม่าก็มาม่าดิ
อยากมาม่า
มาม่าดิ
อยากมาม่า
ก็มาม่าดิ
อยากมาม่า
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ใหม่ Dumex Dugro สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆอีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน